ยๆนะ ว่าที่ เขาพูดมันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่า32พี่ฟ้า จะ เหมือนแบบจะเริ่มได้อยู่เฉยๆจะมีงานที่ไม่ใช่ เกี่ยวกับ entertainment แล้วจะเป็นอีกงานหนึ่ง หมอดูอยู่คลองสี่แต่ไม่บอกว่าที่ไหน เอ้ยไม่บอกว่า อยู่ตรงไหนของคลองสี่ <coughs> แต่ดวงของอ๋ออีกเรื่องนึงอันเนี้ยงงมากงงมากจริงๆ เขาบอกพี่ฟ้าว่า ดูไฝที่เท้านะเขาทักพี่ฟ้าแบบนี้ แล้วพี่ฟ้าก็ รู้ได้ไงว่าเราอะ มีไฝที่เท้า รู้ได้ไงวะ งงนะเขาบอกนั่นน่ะคือสัญลักษณ์ของการเดินทาง เดี๋ยวเขาก็เรียกพี่ฟ้าเองเดี๋ยวเองอ่ะจะได้เดินทางนะ อีกประมาณสัก 2-3 ปีเองจะได้เดินทางหลายประเทศเลยเราก็คิดจะไปประเทศไหนตังไม่มีสักบาทตังมีไปได้แค่ปากซอย แบบไม่ได้จะไปไหนเอ่ยอย่างเงี้ย จะได้ไปหลายประเทศไปเกี่ยวกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็คิด ตอนนั้นน่ะมันโอกาสที่มันจะเป็นได้มาคือ 0.01 อ่ะมันไม่มีตังจะไปไงทำงานอะไรวะอะไรเงี้ย แต่เขาบอกพี่ฟ้าว่า เดี๋ยวเมื่อเวลาผ่านไปไฝอันเนี้ยจะขึ้นอีกอันหนึ่ง อันนั้นน่ะจะเป็นการตอกย้ำว่าใช่ ทุกคนคนเราอะ ถามจริง ถามจริงๆ ไฝมันจะเพิ่มขึ้นได้ตามที่แบบ แล้วมันก็ขึ้นมาอีกที่หนึ่งจริงๆพี่ฟ้าพี่เป็นคนให้ดูเป็นคนที่มีไฝที่เท้าใช่ปะ เดี๋ยวดูอันนี้มหัศจรรย์ใจจริง มันก็เป็นเรื่องที่แบบงงอะกลับกล้องไงวะแป๊บนึงนะ สลับกล้อง นี่ อันนี้คือไฝที่มีตั้งแต่เกิดที่เท้าเว้ยอันนี้มีตั้งแต่เกิดนะ แล้วก็ประมาณ 2-3 ปีนี่ ใหญ่กว่าเดิม แม่งขึ้น2อันเลย อย่างนี้ งง ก็เลยงง แม่งรู้ได้ไงวะ แต่หมอดูคนนี้แก่แล้วนะ ไม่รู้ว่าทุกวันนี้เขายังอยู่หรือเปล่า เพราะพี่ฟ้าก็ไม่ได้ติดต่อ ไม่รู้จะติดต่อยังไง จำแค่ทางเข้าได้ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วอะไรเงี้ย มันหลายวันเราเป็นคนแบบ จำเรื่องเส้นทางไม่ค่อยดี ไม่ค่อยเก่งด้วย ใช่ อันที่ขึ้นใหม่อ่ะ มันขึ้นใหม่ชัดกว่าเดิมด้วย มันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อเนาะ จะบอกว่าจริงๆอะไม่ได้เชื่อเรื่องหมอดู 100% หรอก เป็นคนชอบท้าทายด้วยซ้ำ ชอบลองของ ชอบท้าทายไปเรื่อยอะไรเงี้ย แต่ สิ่งที่เขาพูดอะ มันก็เหมือน ก็ค่อยๆจริงไปทีละ step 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 อย่างไม่น่าเชื่อ พอเรามานั่งคิด ก็จริงนะ ก็จริงนี่หว่า อะไรอย่างเงี้ย งง เขาเป็นศาสตร์ เขาเป็นหมอดูที่เขาได้รางวัลอะไรไม่รู้อะ เหมือนมันจะมีรางวัลที่เป็นเกี่ยวกับศาสตร์อย่างงี้ด้วยนะ เขาเป็นศาสตร์จีนน่ะ ไม่ได้เป็นร่างทรงนะ บอกก่อนนะทุกคน ไม่ใช่ร่างทรง ไม่ใช่อะไรอย่างงี้ แต่เป็นแบบเขาดูตามวันเดือนปีเกิด ดูตามแบบศาสตร์อะไรไม่รู้ วันเวลาเกิด นู่นนี่นั่นแบบ เยอะไปหมดเลย เอาแบบ โอ้ดูหมดเลยอะ ดูยันเลือดกรุ๊ปอะไร แต่ว่าไม่ได้ดูแบบว่าร่างทรงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ อันนั้นพี่ฟ้าจะแบบไม่ค่อยเข้าไป ดูเท่าไหร่ จะกลัว แต่จะ ลายมืออะไรเงี้ย สิ่งมหัศจรรย์ของมนุษย์เราอะ แปลกไหมลายมืออะ คนเราเกิดมา กี่ล้านคนบนโลกลายมือไม่เหมือนกัน อย่างเงี้ย มันเหมือนแบบ ถ้าตามความเชื่อคือ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่แม่นเหมือนกัน แต่อันเนี้ยดูย้อนหลังไปนานมากไปดูตอนนู่นประมาณ 19-20 จำที่เมืองทอง คนนี้ก็แก่มากแล้ว แต่อันเนี้ยดูลายมือ ก็แม่นเหมือนกัน มี2ที่ที่ฟ้าแบบดูก่อนที่จะแบบ โอ้ น่าจะประมาณ 5-6 ปีที่แล้วอะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่ได้ดู ดวงเลย พี่ซันกี่โมงละ
11:46
ฮะ
11:46
จะเที่ยงแล้วเหรอ
ใช่
บ้าไปละ เขานัดบ่ายโมง ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
ก็ไปอาบน้ำแต่งหน้าสิ
ก็เป็นเรื่องเล่าให้ฟังประสบการณ์ ไม่ได้ไลฟ์พูดคุยกันนานเนาะวันนี้ก็เมาเพลินไปหน่อยไม่ต้องไปตามหาวาร์ปนะ <laughs> ท้ายที่สุดนะสำหรับพี่ฟ้านะ ไม่ว่าเราจะดูดวง กับใครเราคิดว่าแม่นแค่ไหนสุดท้ายการใช้ชีวิตโชคชะตาอยู่ที่เราลิขิตสำหรับพี่ฟ้านะทุกอย่างอยู่ที่เราลิขิตจริงๆเราเลือกที่จะทำได้บางคนเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะทำได้ เลือกที่จะเป็นได้ ตอนที่เขาบอกพี่ฟ้าจะรวยอ่ะพี่ฟ้ายังไม่เชื่อเลย พี่ฟ้าไม่เชื่อเรื่องของการที่อยู่ๆคนจะรวยได้หรือคนจะมีชื่อเสียง เราก็จะมีชื่อเสียงได้ทุกอย่างต้องเกิดจากการลงมือทำ ถ้าเราไม่มาประกวดนางงามถ้าเราไม่ฝึกฝนตัวเองเราไม่เรียนเดินเราไม่พัฒนาตัวเอง เราก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนที่มีแบบศักยภาพได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนว่าการดูดวงอาจจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของบางคนเนาะก็นั่นก็คือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับพี่ฟ้าเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วพอเราตั้งแต่โตขึ้นมาเรารู้สึกว่า เราอินกับการลงมือทำแล้วก็เลือกที่จะเชื่อตัวเองมากกว่าเลือกที่จะทำมากกว่าด้วยตัวเราเอง ไม่อยากให้ทุกคน ไปเชื่อซะ 100% แต่ไม่ได้หมายความว่าเรื่องการศาสตร์การดูดวงมันจะไม่มีอยู่จริงไม่งั้นมันคงไม่อยู่คู่กับคนไทยมานานมากๆตั้งแต่ยุคแบบว่า สมัยก่อนเขามีการดูดวงดูศาสตร์ดวงดาวดูนู่นดูนั่นพี่ฟ้าก็เชื่อเรื่องพวกนี้เหมือนกันแต่แค่ไม่ได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันแบบ 100% แล้วที่เล่าให้ฟังไปทั้งหมดก็ไม่ต้องไปดราม่าอะไรนะมันก็คือเราก็พูดกันตามภาษาแบบ เล่าตามความจริงให้ฟังละเรื่องราวสตอรี่ของชีวิตของพี่ฟ้าที่หลายๆคนก็อาจจะ บางทีพี่ฟ้าก็ไม่เคยเอามาเล่าให้ฟังนึกได้ก็เล่าอยากจะเล่าก็เล่าอะไรเงี้ยก็เล่าให้ แฟนคลับฟังแค่นั้นเอง เหมือนตอนตีท้ายครัว ก่อนไป ตีท้ายครัวเนี่ยเหมือน เขาอยากให้พี่ฟ้าพูดเล่าเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนโอเคว่าเราไปสัมภาษณ์รายการต่างๆอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วมันก็จะเป็นสตอรี่เดิมๆที่คนรู้จักฟังมาแล้วหลายรอบเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเล่าเรื่องนึงที่เป็นอุทาหรณ์ที่เราไม่เคยเล่าที่ไหนให้ใครฟังมาก่อนคือครั้งนึงเราก็เคย อยู่ ในเกณฑ์ที่แบบเกือบถูกล่วงละเมิดทางเพศอะไรเงี้ยก็เลยเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้ฟัง ก็เป็นแบบ ก็ พาดหัวข่าวแล้วคนก็คอมเมนต์ว่าเหมือนโอ้โห story มาเรื่อยๆเลยนะอยู่ๆก็มีเรื่องราวนู่นนี่นั่นคนก็อาจจะไม่ได้ get ว่า ถ้าฉันเล่าเรื่องเดิมๆที่คนไม่เคยฟังมาแบบคนฟังเดิมๆมาแล้วก็จะเบื่อกันไหมอะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันเวลาที่เล่าเรื่องราวอะไรใหม่ๆให้ฟังอ่ะเพราะว่าเราแค่อยากแชร์ประสบการณ์ว่าครั้งหนึ่งในการใช้ชีวิตของเรา28ปีอ่ะเราเจอเรื่องราวอะไรมาบ้างอันไหนที่เป็นอุทาหรณ์ได้ไหนที่เป็นประสบการณ์ในการใช้ชีวิตหรือเป็นการชี้นำแนวทางอะไรได้อะไรเงี้ยเราก็เลยอยากเอามาเล่าให้ฟังแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้น อย่าไปคิดเยอะอย่าไปเครียด ต่างๆนานานะบางทีก็ ใช้ชีวิตของเราดีกว่า เนาะ ไปอาบน้ำละใช่ไม่ได้การละ ฉันโดนแน่ละ แต่ไปแต่งหน้าแป๊บเดียว ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะคะไปตู้กับข้าวตอน บ่ายโมงใครอยู่ภูเก็ตก็มาหากันได้นะ แล้วก็เดี๋ยว4 โมงมี meeting นะคะแล้วก็6 โมงเย็นถึง2 ทุ่มกิจกรรมวิ่งนั่นเองนะคะไปละ